สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาจัดอันดับกันเกี่ยวกับหัวข้อที่มีชื่อว่า สิบ อันดับรถมอเตอร์ไซค์ยอดนิยมของสายแว้นในยุคปัจจุบัน อันดับที่ สิบ จากค่าย Honda ครับ และนี่คือ Honda Lead หนึ่งสองห้า หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าไอ้เจ้าจิ้งหรีดน้อยคันนี้โผล่มาได้ยังไง มันเป็นรถของสายแว้นได้เหรอ ไอ้หน้าตาแบบนี้เนี่ยนะวัยรุ่นจะชอบ แต่ก็ต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นไปแล้ว ณ ปัจจุบันนี้เจ้า Lead หนึ่งสองห้า เนี่ยเป็นหนึ่งในไอเทมที่หลายๆคนซื้อมาแต่งกันนะครับ และไม่ใช่แค่แต่งสวยอย่างเดียวนะ ยังเน้นแต่งแรงอีกด้วย ส่วนข้อดีของรุ่นนี้นอกจากราคาที่ไม่ได้แพงเท่ากับคู่แข่งของเขา ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์แบบสี่วาล์วที่อัปเกรดมาใหม่ ให้อัตราเร่งที่ดีกว่ารถในพิกัดเดียวกัน ไปต่อรวดเร็วในอันดับที่ เก้า นะครับ และนี่คือ Yamaha n-max หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แม้ว่าหน้าตาตัวรถของรุ่นนี้อาจจะไม่ได้โฉบเฉี่ยวเท่ากับรุ่นอื่นในคลาสเดียวกัน แต่ก็ต้องบอกเลยครับว่าวัยรุ่นหลายๆคนก็นิยมซื้อรุ่นนี้มาใช้งาน ซื้อมาแต่งเหมือนกันครับ โดยในโฉมก่อนที่จะเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ หลายๆคนก็นิยมลงล้อขอบ สิบหก บ้าง สิบเจ็ด บ้างนะครับ เป็นล้อโลซิ่งๆ แบบที่เราเห็นกันเนี่ยแหละ แล้วก็มีการจัดทรงกันเล็กน้อยนะครับ ก็พร้อมแว้นแล้วนะ ข้อดีของรุ่นนี้นะครับก็คือเรื่องของระบบเบรก เอ บี เอส นะครับที่มีมาให้นะครับซึ่งตอนนั้นคู่แข่งยังไม่มีนะสำหรับสายแว้นที่เน้นปลอดภัยเนี่ยเขาก็เลยเลือกซื้อรุ่นนี้กัน อันดับที่ แปด จากค่าย Honda นะครับ และนี่คือ Honda Wave ร้อย เอส U-Box นั่นเอง ต้องบอกเลยครับว่า Wave ร้อย เอส U-Box เนี่ยเป็นหนึ่งรุ่นที่หลายๆ คนนิยมนำมาแต่งกันตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ แต่มันอาจจะไม่คุ้นตาสำหรับสายแว้นในกรุงเทพปริมณฑลทั้งหลายนะครับที่อาจจะรู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาแว้นกันด้วยเหรอ จริงๆแล้วในโซนต่างจังหวัดนะครับค่อนข้างจะนิยมเจ้า Wave ร้อย เอส U-Box กันอย่างมากเลยนะครับ โดยการตกแต่งของรุ่นนี้ในยุคหลังๆเนี่ยก็เป็นทรงแว้นทั่วไปแหละครับไม่ว่าจะเป็นยืดอาร์มย่นอาร์มทรงเชง แต่สุดทางของสายนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเอา Wave ร้อย เอส U-Box ไปแปลงเป็น Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าสุดของสาย Wave ร้อย เอส U-Box แล้วล่ะ อันดับที่ เจ็ด เป็น Big Scooter Class สามร้อย ซี ซี จากค่าย Yamaha อย่าง x-max สามร้อย นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยเจาะจงการทำตลาดมากลุ่มเฉพาะนะครับ เป็นแบบผู้ใหญ่หน่อยหรือว่าเป็นคนที่เน้นการใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ทางไกลนิดนึงนะครับ แต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเรามักจะเห็นนะครับว่ากลุ่มวัยรุ่นเองค่อนข้างจะนิยมรุ่นนี้เป็นอย่างมากนะ จนกระทั่งหลังๆ Yamaha บ้านเราเนี่ยก็ออกสีสันที่มันสวยงามโดนใจออกมานะครับทำให้วัยรุ่นเนี่ยก็หันมาเล่นรุ่นนี้กันแบบเยอะมากๆเลย คือไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ยก็มักจะเจอกับ x-max สามร้อย ที่ถอดกระจกใส่ท่อ Akrapovic แล้วก็ใส่โช้คโอเลี้ยงขับขี่กันด้วยความเร็วสูง แต่นั่นแหละครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยและการออกแบบตัวรถรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแว้น แต่ก็ออกแบบมาเพื่อการใช้ความเร็วในการเดินทาง ดังนั้นไม่แปลกที่สายแว้นเงินเหลือทั้งหลายจะเลือกซื้อรุ่นนี้กัน อันดับที่ หก เป็น Big Scooter จากค่าย Honda นะครับ และนี่คือ Honda Forza ส มร้อยห้าสิบ นอกจาก ซี ซี ที่ขิง x-max สามร้อย มาแต่ไกลนะครับก็คือเรื่องของระบบต่างๆที่ดูจะให้มามากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นชิวหน้าปรับไฟฟ้าหรือว่ากระจกมองข้างที่มีการติดไฟเลี้ยวเข้าไปนะครับสามารถพับได้ด้วยให้ความหรูหราที่ สามร้อย ซีซี ค่ายอื่นก็ให้ไม่ได้แต่ถามว่าความหรูหราแบบนี้จำเป็นสำหรับสายแว้นไหมก็คงตอบว่าไม่นะครับเพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นชิวหน้าไฟฟ้าหรือว่ากระจกมองข้างที่มีการติดไฟเลี้ยวของ Forza สามร้อยห้าสิบ เนี่ยบอกเลยครับว่าส่วนใหญ่มักจะโดนถอดออกหมดอยู่แล้วนะครับสำหรับสายแว้นสไตล์เนี่ยก็จะต้องใส่ชิวที่ใส่เข้าไปใหม่และเป็นชิวสั้นๆให้อารมณ์ที่ racing เกินห้ามใจส่วนกระจกมองข้างยังไงก็ต้องถอดไม่อย่างนั้นทรงมันจะไม่ได้ อันดับที่ ห้า เป็นมอเตอร์ไซค์จากค่าย Honda ครับและนี่คือ Honda Dream Super Cub หรือว่า Honda Super Cub หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี นั่นเองต้องบอกเลยครับว่าเจ้า Super Cub คันนี้นะครับเป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายๆคนเคยนิยมแต่งกันมากในยุคหนึ่งครับซึ่งช่วงเริ่มแต่งเนี่ยน่าจะราวๆปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นะครับโดยแนวการแต่งก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับในปัจจุบันนี้ยังมีคนที่นิยมเล่นรุ่นนี้กันอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของแนวการแต่งเนี่ยปัจจุบันน่าจะเป็นย่นอาร์มทรงเชงนะครับเอาเป็นว่าถ้าไม่ทรงเชงก็ไม่เฟี้ยวนั่นแหละโดยรุ่นนี้นะครับจะนิยมในโซนต่างจังหวัดมากกว่าในกทมนะถามว่ากทมมีวิ่งให้เห็นไหมมีนะครับแต่ว่าไม่ได้แต่งทรงเชงหรือว่าไม่ได้แต่งสุดอะไรมากมายเท่าที่เห็นนิยมแต่งกันแล้วก็ใส่อะไรแบบแน่นๆทรงสวยๆเนี่ยก็จะไปอยู่โซนภาคอีสานกับโซนภาคใต้ซะเยอะนะ อันดับที่สี่นะครับยังอยู่กับ Honda ครับและนี่คือ Honda Wave หนึ่งสองห้า วงเล็บ Carburetor นะครับผมขอนับว่ามันเป็น Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เจนแรกๆแล้วกันนะครับไอตัวหัวเธอกับตัวหัวหยักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเป็นว่าสองรุ่นนี้เนี่ยในปัจจุบันเองสายแว้นสายหมอบทั้งหลายก็ยังนิยมนำกลับมาเล่นนะครับในกรุงเทพในปริมณฑลเองก็ยังนิยมอยู่นะครับเอารถเก่าๆมาปั้นใหม่ทำทรงเดิมๆอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับหรือว่าจะไปในโซนต่างจังหวัดเนี่ยก็มีบ้างนะครับที่เอาไปแต่งทรงเชงกันแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรุ่นนี้จะถูกนำกลับมาบิ้วใหม่กันซะเยอะและหลายๆคนยังเล่นกันอยู่ยังมีราคาอยู่เอาเป็นว่าแว้นในปัจจุบันยังเล่นอยู่นะครับผมคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าจะเล่นกันไปยาวๆเลยแหละอันนี้บอกเผื่อใครลืมนะครับว่า Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เจนแรกๆในปัจจุบันนี้เนี่ยอายุอานามก็ราวๆยี่สิบปีกันแล้ว อันดับที่สามยังอยู่กับค่าย Honda ครับและนี่คือ Honda pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองครับจริงๆที่นับมาสองรุ่นเนี่ยเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนถ่ายแห่งยุคนะครับแม้ว่าในปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้เห็นหนึ่งร้อยหกสิบแต่งแว้นสักเท่าไหร่แต่ก็ยังพอมีให้เห็นกันบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบในช่วงประมาณสามปีสี่ปีที่แล้วเนี่ยบอกได้เลยครับว่าสุดจริงๆนะครับสำหรับสายแว้นคือถ้าใครขับขี่ pcx เนี่ยคือมันหล่อเท่สุดๆเลยแหละมันให้อารมณ์ที่นอกจากคุณมีตังค์แล้วคุณยังมีสไตล์อีกด้วยนะครับเดิมๆเนี่ยก็สาวกรี๊ดแล้วนะครับยิ่งถ้าแต่งเนี่ยสาวกรี๊ดเข้าไปใหญ่เลยและสำหรับสายแว้นสายสกอยทั้งหลายนะครับก็ต้องชอบกับเจ้า pcx หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบ ลงล้อโลขอบ สิบเจ็ด กันอย่างแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับในยุคแรกๆที่เขามีการลงล้อขอบ สิบเจ็ด แบบนี้เนี่ยมันมีการแปลงดุมแปลงอะไรที่เยอะแยะวุ่นวายมากครับเพราะมันไม่มีดุมตรงรุ่น คือกว่าจะทำได้กว่าจะได้ล้อ สิบเจ็ด มามันยากครับมันมีคุณค่ามันมีราคาแต่ในปัจจุบันเนี่ยง่ายแล้วนะมีดุมออกขายกันเยอะแยะราคาหลักร้อยก็มีเอาเป็นว่ามันเป็นความนิยมแห่งยุคละกันและในอดีตเนี่ย pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ เคยมีราคาดีดขึ้นไปถึง หนึ่งแสน บาทนะครับกับรถเดิมๆขายอยู่หน้าโชว์รูมเนี่ยซื้อสด หนึ่งแสน นะครับแต่พอมาลองคิดดูแล้ว pcx หนึ่งร้อยหกสิบ ก็มีหลายๆร้านที่ขายราคาแสนกว่าบาทนี่นะ อันดับที่สองนะครับยังอยู่กับค่าย Honda ครับและจะไปกับ Honda ยาวๆอย่างแน่นอนและนี่คือ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ครับผมคือหลายๆคนก็อาจจะงงนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอันดับที่สี่ผมพูดถึง Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไปแล้วนี่นาแต่นั่นคือ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่ไม่มี ไอ ครับไม่ใช่หัวฉีดแต่เป็นคาร์บูเรเตอร์แต่ในอันดับที่สองเนี่ยเราจะพูดถึง Wave หัวฉีดกันนะครับโดย Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หัวฉีดโฉมแรกนะครับเป็นโฉมหนูทดลองหน้าตาตัวรถเนี่ยจะเป็นโฉมหัวหยักนะครับซึ่งตัวรถก็ถือว่าไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ในอดีตแต่ว่าในปัจจุบันเองหลายๆคนหามาเล่นกันแล้วก็กลายเป็น rare item ไปแล้วนะครับส่วนรุ่นที่หลายๆคนเห็นว่ามีราคาอยู่ในปัจจุบันนะครับถ้าเป็นโฉมเก่าหน่อยก็คือ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ โฉมไฟเลี้ยวบังลมนะครับรุ่นนี้ค่อนข้างฮิตฮอตเป็นอย่างมากนะกับดีไซน์ตัวรถที่ยังสวยอยู่ในปัจจุบันแม้ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วนะครับและเรื่องของหลายๆคนที่นำมาแต่งกันจนราคาแบบเหยียบแสนเหยียบล้านกันก็มีนะเอาเป็นว่ารุ่นนี้เนี่ยก็เป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันนะครับและที่สำคัญถ้าใครอยากได้รถใหม่มือหนึ่งในยุคนี้นะครับก็คงจะต้องมอง Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ โฉมปัจจุบันอย่างแน่นอนนะครับที่ให้ฟังก์ชันอะไรมาหลายๆอย่างถึงแม้ว่าหลายๆคนจะบอกว่ามันคือโฉมลดต้นทุนแต่ผมก็ยังมองว่ามันให้อะไรมาเยอะอยู่นะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี หรือว่าหน้าปัดเรือนไมล์ที่มีความเป็นดิจิตอลด้วยอันนี้เนี่ยมันก็ถือว่าหรูหราสำหรับคำว่าเวฟแล้วนะครับ และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับมันคือ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เหมือนเดิมครับเอาจริงๆแล้วก็ไม่รู้จะหารุ่นไหนมาแซงรุ่นนี้ได้แล้วนะครับในเรื่องของยอดขายเองมันก็ชนะเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าในโฉมปัจจุบันนะครับและในเรื่องของความนิยมเองก็เรียกได้ว่านิยมไปทั่วประเทศครับไม่ว่าจะไปที่ไหนคุณก็จะเจอเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ จอดอยู่แม้กระทั่งวินมอเตอร์ไซค์หลายๆคนก็เลือกใช้ wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับคือมันซื้อง่ายขายคล่องนะครับแม้ว่ามันจะมีปัญหาจุกจิกตามมาบ้างในบางโฉมแต่ว่ามันก็ยังพอไปต่อได้กับศูนย์บริการที่มีเยอะมากๆนะรวมถึงการแต่งนะครับก็แต่งได้หลายแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงเชงตลอยืดอาร์มย่นอาร์มอะไรต่างๆเนี่ยก็ราคาหลักร้อยหลักพันนะครับคือใน Shopee Lazada มีให้สั่งหมดด้วยนะสำหรับอะไรพวกนี้พูดง่ายๆว่าถ้าคุณมีความรู้ซะหน่อยในการเปลี่ยนอะไรด้วยตัวเองนะครับสั่งอะไรจาก Shopee Lazada เนี่ยจากทรงรถเดิมๆกลายเป็นรถทรงเชงได้อย่างไม่ยากเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเพื่อนๆล่ะครับแว้นรุ่นอะไรกันอยู่สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ